PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับกบนอกกะลารายการสารคดีความรู้ดูสนุกนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้โลกกว้างผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากข่าวกบจูเนียร์ปี 8 ก่อนนะครับถึงน้องๆทุกๆทีมนะครับว่าตอนนี้หมดเขตส่งผลงานเข้ามาแล้วนะครับน้องๆที่ส่งเข้ามาก็สามารถมาเช็คชื่อได้นะครับโดยพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาของเราตอนนี้ก็รวบรวมรายชื่อที่ส่งเข้ามาถึงกองบัญชาการกบของเราแล้วเดี๋ยวจะไปโพสต์ไว้นะครับใน Facebook กบนอกกะลาและกบจูเนียร์น้องๆสามารถเข้าไปเช็คชื่อของตัวเองได้เลยนะครับกบนอกกะลาวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของกระจูดวัชพืชขึ้นชื่อของถิ่นใต้นะครับกระจูดนี่ถูกนำมาแปรรูปเปลี่ยนร่างสร้างสรรค์เป็นเครื่องจักสานมากมายหลายชนิดด้วยคุณสมบัติที่ทั้งเหนียวและทนทานของเขานะครับเรียกว่ากระจูดนี่สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับชาวบ้านทางใต้เยอะแยะเลยนะครับแต่ว่ากระจูดนี่หน้าตายังไงนะครับวิธีการแปรรูปเขาต้องทำยังไงบ้างมาทำเป็นอะไรได้บ้างวันนี้นะครับติดตามกบนอกกะลาเราจะพาบุกเข้าป่าไปหาดงกระจูดกันถึงที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะครับไปตามหาความลับที่ซุกซ่อนอยู่ในกระจูดติดตามได้ในกบนอกกะลาวันนี้ครับ